เข้าพบอีกครึ่งชั่วโมงจบเลยนะฮะวันนี้เห็นเขาเล่นกันเนี่ยเขาส่งคำนี้ไงใช่ไหม02
อ๋อ
เดือน 02 ปี 2022 ก็เต็มไปด้วยเลข 2ก็เท่ๆนะฮะส่งกันนะครับวันนี้ท่านผู้ชมก็เป็นวันชิวหยีนะครับของพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนของพี่น้องชาวจีนเทศกาลตรุษจีนนะครับเป็นวันเที่ยววันที่2นะครับวันนี้นะครับคุณหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มของสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำราชอาณาจักรไทยนะครับได้ส่งสารถึงท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ประธานโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยครับแสดงความปรารถนาดีและอวยพรขอให้มีความสุขในปีใหม่นี้มีสุขภาพแข็งแรงและพบสิ่งที่ดีที่สุดในปีขาน
เดี๋ยวด้วยสอง
เนื่องในโอกาสการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนแห่งปีขานนะฮะคำอวยพรเท่ดีนะฮะท่านผู้ชมจดจำไว้ก็ได้นะฮะ
ครับ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและพบสิ่งที่ดีที่สุดในปีขานนี่
อื
และจากความสำเร็จในการประชุม
ม
CMG Forum นะครับคณะกรรมการจัดประชุม CMG Forum สำนักงานฝ่ายกิจการต่างประเทศ China Media Group ได้ส่งหนังสือแสดงความขอบคุณท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกและในฐานะประธานโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยหลังการประชุม CMG Forum ครั้งแรกที่กรุงปักกิ่งในหัวข้อนวัตกรรมเทคโนโลยีกับโอลิมปิกฤดูหนาวมุ่งเน้นการนำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีมาใช้ในอุตสาหกรรมสื่อประสบความสำเร็จด้วยดีพร้อมกล่าวอวยพรขอให้มีความสุขในเทศกาลตรุษจีนปีนี้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งเสือนะฮะ ทั้งนี้ความสัมพันธ์ไทยจีนก็มีความใกล้ชิดทุกมิติด้วยดีมาอย่างยาวนานเปรียบเสมือนพี่น้องหรือญาติสนิทกันจริงๆนี่คือคำข้อความถ้อยคำของคุณหานจื้อเฉียงนะครับท่านผู้ชมฮะ แล้วก็วันศุกร์นี้นะครับ มหกรรมโอลิมปิกฤดูหนาวจะเริ่มต้นขึ้นที่กรุงปักกิ่ง
อืม
นะครับที่กรุงปักกิ่งซึ่งจีนนั้นพร้อมยิ่งกว่าพร้อมนะฮะพร้อมเกิน
ครับ
100% นะครับโดยเฉพาะยิ่งการเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกฤดูหนาวด้วย ความก้าวล้ำทางเทคโนโลยีนะครับเมื่อเทียบกับโอลิมปิกฤดูร้อนแล้วนะครับโอลิมปิกฤดูหนาวนั้นจำเป็นต้องอาศัยปัจจัย ทางด้านสภาพอากาศมากกว่าซึ่งการจัดการแข่งขันต้องอาศัยการพยากรณ์อากาศที่แม่นยำในด้านเวลาอย่างมากนะด้วยเหตุนี้หน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาของจีนก็สร้างระบบพยากรณ์อากาศแบบระดับ100 เมตรระดับนาทีขึ้นมา ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็สามารถรับทราบข้อมูลการพยากรณ์อากาศในพื้นที่ระยะรัศมีไม่เกิน100 เมตรได้ โดยจะอัปเดตข้อมูลการพยากรณ์อากาศทุกๆ10 นาทีฮะโอ้โหนี่แจ้งพยากรณ์อากาศทุกๆ10 นาทีท่านผู้ชมฮะ ในด้านเทคโนโลยีสื่อนั้นบริษัท China Media Group ได้พัฒนาเทคโนโลยีการแพร่ภาพนะแบบ 5G บวก 8K ขึ้นมาเพื่อมอบประสบการณ์การรับชมที่สมจริงและมีความหน่วงแฝงต่ำให้แก่ผู้ชม และก็มีแพลตฟอร์มการแพร่ภาพผ่านคลาวด์นะครับการชมการแข่งขันแบบ VR นะฮะแบบ Virtual นะฮะ บริการเสียงพูดอัจฉริยะและอื่นๆอีกมากมายซึ่งล้วนแต่ยกระดับประสบการณ์การรับชมเป็นอย่างดีนะฮะพูดง่ายๆว่า ความแตกต่างทางภาษาเชื้อชาติโดยเฉพาะภาษาความเข้าใจนะฮะจะก้าวข้ามไปเลยด้วยแบบการแข่งขันการรับชมแบบ VR นะฮะเหมือนกับแทบจะมีการแบบซาวด์แทร็กภาค เป็นเสียงของชาติใดชาตินั้นไปเลยนะฮะ
อืม ครับ
ก้าวล้ำมาก
นี่
จีนนะฮะ
ใช่ฮะ
ไม่จำเป็นจะต้องจัดอยู่ในชาติของฝรั่งนะฮะชาติในเอเชียนี่ก็ทำได้
ครับ นี่นะฮะแล้วจะยิ่งล้ำไปอีกนะครับเมื่อการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวในครั้งนี้นะฮะล่าสุดได้มีการเปิดตัวผู้สื่อข่าวดิจิทัล ชื่อว่าตงตงนี่นะฮะตงตงเป็นผู้สื่อข่าวดิจิทัลมีความสามารถด้านกีฬาสามารถรายงานการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวครั้งนี้ได้ตลอด
前来应聘这次的特约记者。
24 ชั่วโมง
我呢是一个应聘达人，
ทำงานได้หลากหลายสถานที่
我可以24小时
ในเวลาเดียวกันนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
监测播报冬奥资讯，
ตรงๆก็จะให้ข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว
同时呢还可以全时空随时出现。
นะ ว่าการแข่งขันได้มีการเพิ่มกิจกรรมใหม่ 7 รายการ โดยในปีนี้มีนักกีฬาหญิงและก็กิจกรรมกีฬาของผู้หญิง
北京2022年冬奥会新增了7 个小项目，并且女运动员
มากที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับ แล้วก็ยังมีการผลิตเหรียญทองจำนวนมากกว่า
和女子项目创下了冬奥会的历史新高。
109 เหรียญ นี่นะฮะ
此外，北京冬奥会将会产生109 枚金牌。
ฉะนั้น การรายงานผลการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะท่านผู้ชมจะได้เห็นหน้าของผู้สื่อข่าวคนนี้ตรงๆ
อื
นี่นะฮะ
ม
เขาก็มีการสร้างสตอรี่หรือว่าคอนเทนต์ขึ้นมาว่ามีการเปิดรับสมัคร นักข่าวจากทั่วโลกแต่ปรากฏว่าดูแล้วยังไม่มีใครเข้าตาคณะกรรมการ
เออ
ยกเว้นตรงตรง
เออ
นี่นะฮะ
เห็นไหม ในเมื่อเธอเป็นอะไรอะนักข่าวดิจิตอลฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องพักไง
รายงานได้ตลอด
ขอให้มีแบตเตอรี่เต็มใช่ไหมฮะ แล้วก็แน่นอนแม่นยำกว่าคนอยู่แล้วไม่มีการ แบบ การแข่งขันครั้งนี้โอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ยแข่งขันกันแบบเพิ่มมาอีกกี่กีฬากี่รายการ กี่รายการหรือไม่มีฮะตอบเลยนะ
ตอบเลยฮะ
7 รายการนะชิงเหรียญทองทั้งหมดเท่าไหร่109เหรียญโอ้โหนะเป๊ะอยู่แล้วฮะ ตรงๆนะ
三位老师好，
ไม่ใช่คนท่านผู้ชมฮะ
我是东东，
เนี่ย
นี่ฮะ
ตรง
前来应聘这次的特约记者。
นะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวพูดแล้วจะปล่อยภาพให้ดูแต่อย่าเพิ่งปล่อยนะเล่าให้ฟังก่อน ก็อย่างที่เราได้นำเสนอข่าวไปเมื่อคืนนี้นะครับว่า
ครับ
เรื่องของโรงอาหารห้องครัวนะครับไม่มีคน ไม่มีคนแม้กระทั่งแบบเชฟกุ๊กไม่มีใช้วิธีการปรุงอาหารแบบไฮเทคโนโลยีทั้งสิ้น
อืม
นะครับแล้วก็ส่งไปให้กับผู้สื่อข่าวสตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่ไม่ต้องใช้คนไม่ต้องใช้หุ่นยนต์มาทางเพดาน แล้วพอตรงตบก็หย่อนลงไป
อ่า
ให้นะส่วนใครก็ตามแต่ที่สั่งไปที่ห้องพักก็จะมีหุ่นยนต์
อืม
เอาไปให้เลื่อนไปให้เลื่อนไปให้ทีนี้มี
อืม
ผู้สื่อข่าวของรัสเซียเมื่อก่อนเธอเป็นนักกีฬานะฮะปัจจุบันนี้เป็นผู้สื่อข่าวครับชื่อว่าเมดเวเดวานะฮะเป็นอดีตเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกเกมก็ทำหน้าที่รายงานข่าวประเภทสเก็ตกีฬานะฮะประเภทสเก็ตลีลาของศึกโอลิมปิก นะแล้วเธอก็อยู่ในห้องพัก
ครับ
แล้วเธอก็สั่งอาหารให้หุ่นยนต์เนี่ยส่งมาที่ห้องพักนะครับอีกไม่นานหุ่นยนต์ก็มาเพราะเธอพร้อมจะรายงานตรงนี้เลยเธอก็เอาโทรศัพท์มือถือกดรายงานว่านี่ จีนเนี่ยเขาสุดยอดมากเขาให้หุ่นยนต์เนี่ยส่งอาหารมานะปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมชมคลิปนี้นะฮะ
10. Ё-моё!
พี่ครับ
Это мой суп? Да,
โทรทัศน์ส่งเครื่อง
это мой суп.
ดึงมาได้อีกไหม
Это мой receipt. Так, окей, я здесь должна расписаться. Так, 10, 10. Интересно, как оплачивать? Ай, ай, ай! Подожди, я не забрала! Я не забрала еду! Отдай, отдай! Черт! Я не забрала пакет!
ปรากฏว่า
ไปแล้ว
ของของเธอกับข้าวเองได้ไม่ครบ
เออ
มันปิดซะแล้วเห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะกำลังไปได้สวยฮะ
Это мой
พอหุ่นยนต์มาส่งห้องพักนะมาส่งอาหารที่ห้องพักนะครับมาปุ๊บ ก็ปรากฏว่าเธอก็อึ้งกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากก็เลยบันทึกคลิปวิดีโอนะครับบริการจากหุ่นยนต์นี้นะครับต้องเรียกว่าหุ่นยนต์บริกรแน่พอมันส่งมาถึงเธอก็แบบว้าว นี่ก็คือซุปของเธอนะฮะเธอพูดขึ้นนะครับแล้วก็ดึงถ้วยพลาสติกขนาดเล็กออกมาจากตัวหุ่นยนต์แล้วเธอก็หยิบปากกาเตรียมที่จะเซ็นชื่อนะฮะแล้วเธอก็พูดนะเอ๊ะต้องเซ็นด้วยนี่
Подожди, я не забрала!
ก็สงสัยว่าแล้วฉันต้องจ่ายเงินไหมนะเธอก็พูดไปเซ็นไปนะครับระหว่างที่เธอนะครับกำลัง
Я не забрала еду! Отдай, отдай! Черт!
ง่วนอยู่กับ
Я не забрала пакет!
ใบเสร็จอยู่ๆหุ่นยนต์ก็เสร็จสิ้นกระบวนการส่งอาหารฉับพลันฮะปิดบานประตูช่องบรรจุอาหารทั้งที่อาหารบางส่วนของเมดเวเดวายังอยู่ข้างในนะครับเธอก็ร้องเลยเฮ้เฮ้เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะพูดเป็นภาษารัสเซียฮะแต่ก็ ไม่ได้รับอาหารเลยนะฮะ ยังไม่ได้เอาออกมาเลยนะฮะกลับมาแต่ก็หุ่นยนต์มันไม่ฟังแล้วฮะ มันไม่ฟังหรือมันฟังไม่ได้ก็ไม่ทราบมันหันหลังแล้วมันก็เคลื่อนตัวออกไปจากห้องของเธอนะฮะ เธอก็ได้แต่บ่นไปขำไปนะฮะ กำลังจะโชว์นะฮะ
Подожди, я не забрала.
เมดเวเด วาบอกว่าตอนนั้นกำลังหิวจัด
Я не забрала еду. Отдай, отдай.
ก็แชร์อีกวิดีโอเป็นภาพที่หุ่นยนต์ตัวนี้นำอาหารกลับมาส่งมอบให้เธอ
Черт, я не забрала пакет.
และเธอก็บอกว่าเขากลับมาแล้วนะฮะเธอบอกนะฮะ
Так, дубль номер 2.
แล้วก็ป้อน รหัส รับอาหารแค่นั้นแหละ
10, 10.
นะ นี่หุ่นกลับมารอบสองฮะ
อันนี้กลับมาต่อ
Дай
ก็เหมือนกับ ว่าคือเธอใช้เวลามากเกินไปป่ะ
мне еду.
ใช่
ในตอนแรกใช่ไหมเพราะเธอมัวแต่ถ่ายคลิปวิดีโออะไรพวกนี้
ถูกต้อง ถูกต้อง
ประตูของหุ่นมันก็เลยปิดไปซะก่อน
ใช่
Иди, пожалуйста.
อ๋อ
แต่พอหุ่นตัวนี้กลับไปปุ๊บเนี่ย
Иди, пожалуйста.
ในช่องของหุ่นเนี่ย มันยังมีอาหารไง
มันก็เลยกลับมาใหม่
มันต้องกลับมาใหม่
อ๋อ
เหมือนกับภารกิจ มันไม่สมบูรณ์
Спасибо тебе. Спасибо, брат.
ภารกิจยังไม่เสร็จ
เห็นไหมฮะ
โอ้โห
โอ้
ล้ำเลย
ข่าวแบบนี้นะท่านผู้ชมฮะเรื่องการหุ่นยนต์ส่งอาหารเนี่ยถ้าท่านผู้ชมจำได้
Пойду я есть, боже мой.
ข่าวต่างประเทศนะฮะ
Так, дубль номер 2.
ข่าวต่างประเทศที่ทางช่อง 5 เคยนำเสนอไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว
10, 10.
ตั้งแต่ที่จีนเนี่ยเจอเรื่องของโควิดใหม่ๆนะครับตามโรงพยาบาลตามโรงแรมของทางจีนเนี่ยเขาก็ใช้แบบนี้
อืม อืม
นะฮะเขาใช้แบบนี้ส่งอาหารให้กับผู้ที่ติดเชื้อโควิด
Иди, пожалуйста.
ครับ
ผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยไม่เจอกับพยาบาลเลยนะฮะ
Пожалуйста.
ไม่เจอกับใครไม่เจอกับคนเลยเจอแต่หุ่นยนต์
Уходи.
ตอนนี้ก็
Пока.
adapt มาใช้กับผู้สื่อข่าวของทีม
Спасибо тебе. Спасибо, брат.
โอลิมปิกฤดูหนาวจากชาติต่างๆฮะ ไฮเทคไหมฮะ
Пойду я есть, боже мой.
นี่นะฮะ ส่วนการวิ่งคบเพลิงในโอลิมปิกท่านผู้ชมฮะการวิ่งคบเพลิง ในครั้งนี้ที่จีนนะครับก็จะใช้เวลาในการวิ่ง3วันนะครับ ก็จะผ่านสถานที่สำคัญสำคัญในกรุงปักกิ่งนะครับ สถานที่สำคัญเหล่านี้รวมทั้งกำแพงเมืองจีนซึ่งต้องมีแน่นะครับพระราชวังฤดูร้อนนะครับแล้วก็บางพื้นที่เนี่ยเขาจะวิ่งใต้น้ำด้วยนะ ซึ่งวิ่งใต้น้ำเนี่ยก็จะเป็นการใช้หุ่นยนต์สะเทินน้ำสะเทินบก มีการใช้รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ การวิ่งคบเพลิงก็จะ มีมาตรการคุมเข้ม เรื่องของโควิด ซึ่งทางการจีนเขาก็บอกว่าอยากจะให้ ประชาชนนั้นดูผ่านทางออนไลน์มากกว่านะครับ นี่นะฮะ แล้วก็วิ่งเป็นเวลา3วันสุดท้ายแล้วก็จะไปสิ้นสุดในคืนวันศุกร์ นะฮะในคืนวันศุกร์แล้วผู้ถือคบเพลิงคนสุดท้ายก็จะนำคบเพลิงมาจุดแล้วก็ตั้งเอาไว้ที่สนามกีฬารังนกในกรุงปักกิ่ง ก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ 4-20 กุมภาพันธ์นี้นะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นการวิ่งคบเพลิงที่สั้นแล้วก็กระชับนะครับคือถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับการ วิ่งคบเพลิงโอลิมปิกฤดูร้อนของปักกิ่งเมื่อปี 2008 โอ้ตอนนั้นวิ่งเขาวิ่งกันที130 วัน
อืม
130 วัน นี่นะฮะ ก็ตอนนี้ พอจุดคบเพลิงก็จะเป็นการบ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้พร้อมที่จะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ นี่นะฮะโอลิมปิกครั้งนี้จะจัดขึ้นใน3เมืองนะครับปักกิ่งเหยียนซิ่งแล้วก็จางเจียโข่ว
วันศุกร์นี้นะฮะท่านจะได้ชมฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่
วันศุกร์นี้ท่านจะได้ชมพิธีเปิดนะฮะพิธีเปิด ซึ่งจะถ่ายทอดสดทางช่อง 5 นี่แหละฮะ ก็จะมีถ่ายทอดสดพิธีเปิดนะครับ มหกรรมโอลิมปิกฤดูหนาวนั้นก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นการแข่งขันกีฬาที่ เกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาว
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นสเก็ตไม่ว่าจะเป็นฮอกกี้น้ำแข็ง หรืออะไรก็ตามแต่นะฮะที่แข่งกันฉะนั้นเนี่ยจำนวนชาติที่เข้าร่วมแข่งขันนั้นก็ไม่มากเท่ากับโอลิมปิกฤดูร้อนนะครับอย่างน้อยเนี่ย ประเทศที่อยู่ในอาเซียนอย่างไทยอย่างประเทศแถบเนี้ยก็ไม่ได้ส่งใช่ไหมเพราะเราไม่ได้สันทัด กีฬาที่สเก็ตน้ำแข็งสกีอะไรเงี้ยเพราะบ้านเมืองเราไม่มีหิมะให้ฝึกซ้อมใช่ไหม